การเลยนะเนี่ย
เอาทำอะไรกินละอ้าย
ขี่ลาบลง
พี่ปะ
อย่าเล่น
ก้อย ก้อยจีนูน
มันเป็นอะไรวะกินหน่อย
เดี๋ยวทำให้กิน
มันเลยที่ตายดอกอย่าพากันเล่น
เอาไม่สาวตำดังกันมาเนี่ย นี่นู่นเนี่ย
ไม่ข้างหลังเลยออกที่หลาออกจากศาสตร์ไหม
ไม่
เอาค่อยกวาดไง
มันมาเข้าอันนี้
หวาย
ต้นพ่อทั้งต้นมันเอา
มันจะบินลงมานี่แหละ
ไปหามันกินแล้วหนูเหนียว
เอาก็เมียบอกว่าให้ออกจากศาสตร์ไง เป็นหยังกัน
ไป
ขยาว ขยาวยังนัด
ก็ได้เคยจับมากิน
หมดแล้ว มันที่มาตามแสงไฟเลย
นี่ หมดแล้วลูกคางกระติกอ่ะให้ใหญ่ก็ได้นะ
ย่านแต่บ่
พี่นะวันเผืองวันเมียเผือง
ย่านแต่บ่ได้หลายบ่
ข้างๆ
เอาก็หนูมองโดนแล้วด้วยไอ้มนจักหน่อยมันก็จะบินขึ้นเท่านั้นตัว
พูดอะฟังเสียงฟังเสียงไอ้มน
วานเพิงเนาะ
เออ
ดีนะข้างหมดแดงมาตกลงมา
นั่นอีกตัวนึงเห็นไหมน่ะ แล้วก็ไม่เก็บเห็นไหม
โอ้ยสิเก็บอยู่
ฟังเสียงฟังเสียง
นี่เด้อยู่นี่เด้
โอ้ยผมมีไฟละหมูมันลงผมก็เก็บบ่ได้
นี่เด้ไอ้มนนั่งทำอะไร นี่เด้นี่ นี่มันอยู่นี่นี่
มาเอา
เห็นไหม มันอยู่นี่เด้
ลูกกำไว้
มันบ่ได้ลง
มีนุ่นไง
แง่งมาพี่กองมาทางพี่
บอกว่ามีอะไรเอ้ยเอ้ยตัวใหญ่
ขยับขยับขยับอันนี้
พ่อขอถือไฟถือไฟ
ต้องส่องไฟลงล่าง
ดึงไว้
มาล่ายับ
ไฟครับ
เรียบร้อยครับ
เอาส่องไฟลงใส่สาดส่องไฟลงใส่สาด
ได้แล้วตัวนึงแล้ว สองตัวแล้ว
ได้แล้วค่ะ
สามตัวแล้ว
ไม่ได้ทำตั้ง
แง่งขึ้นไหม
ใจเอาตั้งตั้งตั้งมาตั้ง
ไม่ได้ครับ
โอ้ย
หมดยางหมดยาง
โอ้ยตกเพิ่มเลย
แม่
เตรียมสาดเลย
เต็มเต็ม ได้หลบออก
ไม่ตั้งไหนล่ะกองลง
นี่อะไรล่ะห้างหมดแดงไอ้มนผมก็ไม่เห็นว่ะ
จาก ดังสวดเลย
ใจโตหาเนาะเห็นว่าก็เลย พยายามมันบ่ทั่วถึง
ครับเดี๋ยวผมลองสูบยาถ่าย
เอาแมงที่
เก็บเลย มันลงออมต้นเลยพ่ะ
โอ้ย
มันบ่ได้ลงแต่ฟังนี่ป่ะผม
รู้แล้วแต่มันเก็บไม่หมดนี่เด้
เดี๋ยวก่อนนะฟ้าวเด้อกี่หากออกทางเดิมแล้ว
ค่อยๆเก็บไปค่ะ
กับตันนาฬิกา
มันนั่งเฝ้าอยู่
ผมมีหน้าที่สั้นอย่างเดียวดิขอตกลง อยู่ในใบสัญญาก็มีได้ค่ะ
โอ้โหดีว่ะ
เต
ไหน
แม่พา
ลืมบอกว่า
เก็บได้สองตัวเลยบินแล้ว
เอาเสื้อสีคอนเน่เป็นหลักแม่นั่งอยู่นี่แน่ แม่นั่งอยู่นี่
มันชอบกอดเสื้อไอ้คน
เสื้อไอ้คอนเน่อะเป็นหลักเลย
แม่มา เอาไปก่อนนะ
ลืมบอกว่า
เก็บได้สองตัวเลยบินแล้ว
เอาเสื้อสีคอนเน่เป็นหลักแม่นั่งอยู่นี่แน่
เอาแม่ค่ะ
ตัวเนี้ย
เอาไอ้พ่า
RIP
เอ้ยอ่ะ
แม่ค่ะ
ใส่ใส่อุ้ยเยี่ยมยอดสองตัว
แม่ค่ะสองตัว
เนี่ยนี่บอดี้ก่อนเก็บ
ถ้าลองซองอ่อมแถวนี้
เปล่าเปล่ากันแหมแม่ก็เยอะเยอะอยู่
ใช่น้อง
มันบ่ได้ลงไก่ได้เลย มันลงช่วงนี้
ก้มจนหากที่ออก
ไก่ต้นมันบ่ได้ลงเนี่ย
หาไม่ไปต้น
มันบ่ได้ลงไก่ต้นเนี่ยพี่ ตุ้มไปมันสิลงแถวพี่เลยมันบินลง
คือไม่สาวอะไรเงี้ย
นั่นล่ะเขาจะไปตีเอา เขาบ่มีใหม่คือเจ้าเนาะ
เขาบอกว่า
แม่ค่ะเราได้ตัวใหญ่แล้ว ดู
ดูไว้ให้แม่เลย
ถูกหัว นี่ไง
พยายามส่องไฟให้อยู่ที่ถนน
อยู่น้ำปลากับมีเด้อยังขอบทาง
เออเดี๋ยวกูจะเข้าเองดอกไอ้พาคืออยู่คือดอก
เอ้ยเอ้ยไปหาอยู่
แม่ค่ะ
ไม่กินนุ่นหน่อยไม่กินนุ่นแดง
นี่ขยะได้แม่กิน
ซองซองมาข้างบนด้วยเหรอ ไอ้ข้าวซองมาข้างบนด้วยเหรอ
เก็บเก็บเก็บมีแนงนั่งเก็บเลย
ว้ายพ่อมันบินแล้วเนี่ย
เก็บเอาไปเลย
ก็ได้มาช่วย
เอา แม่งบินเล่นต่ำตัวครับบ่เก็บปะเดี๋ยว
ถ้าเขาไม่สาตัวเก็บมาก มากมาก
คุณนายคือเก็บของเที่ยวแต่ว่า
คนนี้
กินนุ่นหน่อยเก็บของเที่ยวขนาด
นู่นใหญ่หาบ่เห็น
เราเหลียวเห็นเนี่ยกินนุ่นใหญ่เราเหลียวไม่เห็น
คนละ
โคล่าก็กินมาโคล่า
ตัวล่างมันเกิด
บักนี้เมาบัดนี้แต่เรื่องบักหมานี่
โคล่า
อุ้ยมีของไงพ่อม
เออมันก็มีทั้งใหญ่ทั้งน้อยผสมกัน
สวยแม่
เอาไม่ใครเราอ่ะ นี่เด้ตัวใหญ่ก็มีเด้ มันมีทั้งใหญ่ทั้งน้อยผสมกัน โอ้ย เหนียวเด้ปะที
ไปลงไปหอดไปล่างเลยหอดเทียนเหรอ
ไปคือเก้าว่าจะมี
มันลงไปข้างล่างแล้วบ้านไม่ผ่า
เอาบักขยาวมึงไปไหนแล้ว เดี๋ยวเด้อต้นนี้ก็มีเด้อ
ไม่แต่แมงอะไรไม่รู้
พูดล่ะ
ไหน
เดี๋ยวนี้
โอ้ได้คนละตัว
เดี๋ยว
ในคนละเด้อ
ไป
เยอะอยู่นะเนี่ย
เยอะอยู่ เยอะอยู่
เดี๋ยวไหนมึงเคยพบดิ
ยังเหรอ
เห็นมันลงทางผีนั่นกับนี่ ไอ้ข้าบ่ได้แม่
มา
ผมฉีดมาบอกแข้งเด้ผมฉีดมัน
ไม่ค่ะได้แล้ว
โอ้ยเยอะอยู่
ไหนดูดิ
นี่จะแมงกินูนด้วยนี่ เอ๊ะต้นอยู่ฝั่งนี่แหม
ไม่ไปดูต้นนู่นน่ะ
นี่แหมต้นนี่แหมที่มันกินจนไม่เหลือใบ
อะไร ต้นยางไม่กินหรอกเชื่อพี่เหรอ
ดูตรงโน้น
กินจนไม่เหลือ
ถูกต้อง
แล้วต้นทางนาที่เข้าไปเลยมัน
อย่าเฝ้าไปได้ตามเส้นตลอดเลยนี่ ว่าไม่มี
โอ้ต้นเดียวเนี่ย
แมน
ไหน
ไหนไหนดูปุ๊บเอามาใกล้ๆดิ
เยิบเยิบ อย่าเฝ้าบอกว่าอย่าเฝ้า
เยอะอยู่
เย็น
ไป เดี๋ยวเราไปต้นใหม่กัน
ๆ
แม่พ่อบอกว่าต้นนั้นมี
เออมี เขาคือบอกพากันมาเก็บแมง
เอ้าอยู่นี่ก็มีเนี่ย
แม่แม่ ให้แม่พักก่อนแล้วก็จะให้แม่
โอ้โหถูกต้องแล้ว มา
โอ้
ให้ทีละคน
ให้ผู้เฒ่าเก็บเลยดีแล้ว
ค่ะได้แล้วเป็นยังไงล่ะ
มือเอามือขึ้นไอ้จับมันขึ้นมา
เอามือจับมันขึ้นมา
เยอะไหม
กินนูนน้อยนี่ต้น
เยอะอยู่
อุ้ยเกาะเต็มต้นถ่ายรูปเห็นบักคะ
เยอะ
ไป
แม่กินนูนน้อยที่ถ่ายรูปบอลที่พาไปถ่าย โดยไม่ต้องเก็บแค่มนไปโดน
3 ทุ่มครึ่งโอ้ยดีเลย เอาบอกว่าอย่า
เอา
สองถังสองถัง
มันจะไปจับ
เอาเทรวมไหมหรือว่าจะแบ่ง
เทรวมไปเลย
เทลงรถ
เอาเทด้วย
มันเหลียวซ้ำหน่อยแล้วเทรวม
มันต้องเทน้ำออก
เอามือซ่าก่อนเนาะ
เทน้ำออกเอาใส่ในขัน
มันหลายสำใดนะ อยากให้รู้ว่ามันหลายสำใด
ใส่เต็มขันนั้นมันยังบินไม่ออก
เว ดิกูด
โอ้เยอะอยู่
มีจังไหนหายอยากยังบัดที่นี่
เดี๋ยวพี่จะก้อยให้
หายสูญเกินไป
เอาพอพอ พอละ
เบ้ง
โอ้ปวดหัว
กลับบ้าง
ร้อน
เครื่องถัง กดบ่ลงไอ้มน
เมื่อลงแล้ว
ลงหน่อยลงหน่อยเดียว
เทน้ำทิ้งเทน้ำทิ้ง
ขี่มันดำ
เทน้ำทิ้งเปลี่ยนน้ำใหม่
เยอะอยู่
ๆเปลี่ยนน้ำไหม
ถ่ายพอไป
พอยัง
ไหนหลบให้ลุงมนถ่าย ที่เปลี่ยนน้ำใหม่ อย่าแช่น้ำเด้อหาแนวอื่นขังได้แบบที่นี่ ไหนไหนถุงใส่ปลาอยู่ไหน
ถึงบ้านแล้ว
กุ้งใส่ปลาคืออะไรวะ
ไอ้มนอธิบายดูถุง ให้หนูออกจากบ้านฟันเออหนูไม่อยากหนูกินไม่เป็น
เยอะอยู่
ขี่ลาดบ่ลง
ในการเลยเนี่ย
สุด
เอาทำอะไรกินละอ้าย
ขี่ลาดบ่ลง
พี่ปะ
อย่าเล่น
ก้อย ก้อยกินนูน
มันเป็นอะไรวะกินนู่น
เดี๋ยวทำให้กิน
ขี้มันได้น่ะแม่ขี้
มันเลยชีตายดอกอย่าพากันเล่น
จริงไหม
ทั้งอายทั้งลูก
เฮ้ยทำนี้มันหนาเนี่ย
เหมือนสารคดี
เดี๋ยวละ
สัตว์อะไร
ยังหนา
เอาไปแล้ว
จัง